อ่าสวัสดีครับพี่หลอง
สวัสดีครับผม
ครับก็ผมเห็นตามข่าวตามเพจต่างๆนะลงแฟนคลับ เอฟ ซี ก็เรียกร้องเหลือเกินอยากเห็นพี่หลองเนี่ยชกในศึกวันลุมพินีบ้างเงี้ยครับพี่หลองมีความคิดเห็นและมีมุมมองยังไงบ้างครับ
ถ้าต่อยนะครับถ้าต่อยก็ผมคิดว่าต้องทำร่างกายประมาณสองสามเดือนครับแต่พูดจริงๆนะเฮ้ยแสบแสบน้ำมัน แต่บอกคำเดียวว่าฝรั่งช่องวันเก่งมาก
ครับ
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 ถ้าต่อยระดับคำว่าวันฝรั่งเก่งจริงครับแข็งด้วย
ครับ
ผมและอายุขนาดนี้แล้วอ้วนครับ
ครับ
แต่ถามว่าแฟนคลับอยากให้ต่อยเดี๋ยวผมบอกคำเดียวว่า ไปเขาฝรั่งเก่งครับ
ลองจะได้ชกก็ลองให้แกพูดว่าพวกไว้ที่ก่อนให้แกพูด
อ่าไหนไหนไหนพี่ลองลองลองพูดหน่อยครับว่า ONE Championship
วัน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 ที่ วัน อะไรนะ
ONE Championship
วันชิปเป็นชิป
ไม่ใช่ ONE Championship
วันแชมเปี้ยน วันแชมเปี้ยนชิพ ครับ
ก็พูดไม่ชัดแต่แต่ก็จะพยายามพูดให้ได้ครับไม่
ใจไม่ค่อยแข็งแรง
เราเราไม่จำเป็นต้องชกกับฝรั่งก็ได้นี่พี่หลองก็ก็คือว่าอาจจะมีคนไทยที่แบบนักชกไทยด้วยกันที่แบบ
ก็ถ้า
พอจะเหมาะสมครับ
มันต้องอ้วนผมอ้วนครับผมอายุก็ขนาดนี้แล้วเราก็รู้สังขารเรา
ครับ
แต่ถามว่าแฟนคลับอยากเห็นอยากอยากให้ผมไปตายได้ไงเนี่ย
เขาอยากให้ไปสร้างสีสันนะพี่หลอง
สร้างสีสันแต่ถามว่าถ้าได้ต่อยสักครั้งในชีวิตนะครับเนาะ
ครับ
บั้นปลายชีวิตเกิดมาต่อยมวยอยู่บนผืนผ้าใบ
ครับ
เกือบสามสิบปีครับผมเริ่มชกมวยตั้งแต่หกเจ็ดปี
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็สามสิบกว่าสามห้าสามหกก็ถือว่าสามสิบกว่าปี
ครับ
โหถ้าได้ต่อยรายการวันนี้ชิปมันถือว่าสุดยอดมากครับ
ถือว่าอาจจะเป็นความฝันของนักมวยทุกคนเลยนะผมว่านะ
ใช่ครับนักมวยทุกคนผมเชื่อว่าในประเทศไทยนี่อยากต่อยรายการวันมาก
ใช่ครับ
เพราะว่าคุณชาตรีให้ทั้งโบนัส
ครับ
ทั้งเงินทั้งทองโอ้สุดยอดทั้งเงินแบบว่ามหาศาล
วันอะไรพี่วันวันอะไร
ทั้งโบนัส วันแชมป์วันแชมป์ชิพ ครับ ก็คือว่าเป็นรายการที่แบบว่าสุดยอดมากครับ
ครับ
ถ้าบอสชาตรี เขาแบบถ้า เมื่อสิบปีแล้วถ้ามีวันนะครับผมผมคงได้โบนัสเยอะมากครับ
ครับ แต่ถ้าถ้าเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยถ้ามีรายการอย่างนี้นะ
โอ้ยคิดว่าคง
ต้องมีพี่หลองแน่นอนนะผมว่านะ
มีแน่นอนคงได้คงได้โบนัสแทบทุกไฟเลยแหละครับ
ครับเพราะว่าพี่หลองไงก็มีจุดขายอยู่แล้ว
ครับแล้วก็มีลูกบ้าลูกหัวใจ
ครับก็มีลูกบ้าลูกสู้หัวใจเกินร้อยอยู่แล้วแฟนคลับเอฟ
ใจใจเกินร้อยครับ
ซี จะรู้ดี
แต่ตอนนี้เราก็รู้จักสังขารเรา
ผม ครับ
อ้วนด้วย
ครับ
อายุก็ขนาดนี้ฝรั่งเก่งด้วยช่องวันเก่งมากจริง
ครับ เก่งครับฝรั่งแต่ละคนนี่
ต้องยอมรับว่าฝรั่งเก่งแข็ง เห็นแล้วรู้สึกเจ็บเลยเวลาเขาเตะกันครับ
อ่ะพูดถึงไอ้ตับหวานหน่อยตับหวานมันโดนลูกอะไรตับหวาน
โดนโดนน่า โดน back back kick back kick กับ
อะไรนะ
back kick
เด็กเด็ก เอาสิเลย
เอาพูดอะไรอะไร
back
ถ้าถ้ายิ่งแต่แฝงได้โดนอ่ะโดนท่าอะไร
back kick ครับ
back kick
แบ็คคิก
back kick
ครับ back kick
แบ็คคิกถูกแล้วแบ็คคิกถูกแล้ว
back kick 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 ครับก็
ไม่ไปหลอกให้กลาง
ขอบคุณครับพี่หลอง
ครับ
ครับ
ไปร้องใช่ไปร้องสอนให้ของน้อง
ครับเมื่อกี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์นะครับได้พูดคุยกับพี่หลองไปเมื่อกี้นะครับก็มีโอกาสก็ มีโอกาสถ้าแบบว่าอาจจะมีคู่ชกที่เหมาะสมหรือแฟนคลับเรียกร้องนี่ก็ไม่แน่นะครับก็อาจจะเห็น พี่หลองของเรานี่ ตอนนี้เจ็ดสิบโล เจ็ดสิบโลก็ไม่น่าจะต้องลดแล้วครับ หกสิบหก
ถ้าถ้าชกได้
ถ้าชกหกสิบโลก็ก็ได้นะครับก็ไม่แน่นะครับมันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับมวยไทยอาจจะเห็นแก ไปชกสักไฟก็ได้นะนะพงศิรินะ
อาจจะเห็นผมตอนไปไปดูมวยหลายครั้งก็ได้ครับ
เป็นบรรยากาศ ก็ทำร่างกายไปเรื่อยครับพี่หลองของเรา ก็ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับได้ลงคลิปให้ ได้ดูต่อๆไปนะครับ ก็ขอบคุณครับ